เกี๊ยวซ่าซาลูเซต in the Caribbean of the Excalibur in the sky นี่มันจะมีน้ำซุปนะครับ เย็นไม่เย็นมึงดูเนี่ยไอขึ้นเลยเนี่ยดูเด มันคืออะไรวะ โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีสวีดัสพี่น้องชาวไทยทุกคนที่รักที่น่ารักที่เป็นอันที่รักของผมทุกคนด้วยนะครับผมไม่ใช่ใครที่ไหนเป็ดนะครับทุกคน ครับ ทุกคนครับวันนี้ครับทุกคน ทำไมช่วงนี้กูหลอนจังวะวันนี้ครับทุกคน เราจะมาคลายร้อนกันครับทุกคนน้องๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้นะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่แบบ Amazing มากคือผมเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศเยอะเท่าไหร่นะครับเคยไปไม่กี่ประเทศครับเคยไปแค่แบบพวกแบบเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงอเมริกาไปแค่5ประเทศครับซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยมันก็จะมีฤดูแตกต่างกันครับบางประเทศก็มีฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนแต่ประเทศไทยครับทุกคนเป็นประเทศที่แบบอัศจรอหันกลันยอยอยักษ์กลันมากครับประเทศไทยคือประเทศที่มีฤดู3ฤดูครับนั่นก็คือร้อนร้อนมากโคตรของโคตรร้อนไอแม่ย้อยน้องๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยประสบพบเจอปัญหาแบบนี้ครับที่แบบเข้าฤดูหนาวครับวันแรกแบบหนาวมากหนาวแบบอุ้ยหนาวตื่นเต้นอุ้ยประเทศไทยอุ้ยมีอากาศหนาวแล้วแล้วหลังจากนั้นก็ทำการสั่งเสื้อกันหนาวมาครับพอเสื้อกันหนาวมาส่งปุ๊บไอ้หายหนาวครับไอแม่ย้อยมันเป็นอย่างนี้ครับทุกคนประเทศไทยอ่ะแล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมอ่ะประเทศไทยถึงมีแต่ฤดูร้อนทำไมพอเข้าฤดูหนาวปุ๊บมันไม่หนาวทำไมเข้าฤดูฝนแล้วมันไม่ฝนผมรู้ครับเพราะประเทศไทยคนขี้โกงเยอะครับก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าใครอ่ะไม่ต้องพูดเนาะอ่ะก็วันนี้ครับทุกคนเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่แบบร้อนมากครับวันนี้เราก็เลยจะมาทำ challenge กินของเย็น 24 ชั่วโมงกันครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาแนะนำอาหารเย็นๆเฟี้ยวๆให้กับทุกคนครับแต่บอกก่อนนะครับว่าอาหารที่เราจะเอามาทำ challenge ในวันเนี้ยมันจะไม่ใช่แบบอาหารไก่กาอาราเล่นะครับไม่ใช่แบบเฮ้ยกินน้ำแข็งใสทั้งวันเฮ้ยกินไอติมทั้งวัน ผมไม่ขนมต้มขนาดนั้นนะครับทุกคนมาครับทุกคนเรามาเริ่มกันที่มื้อแรกครับเมนูแรกของวันนะครับเป็นอะไรที่ผมอยากนำเสนอมากมันคือเมนูที่ผมชอบกินมากๆครับคือถ้าผมไปเดินห้างอ่ะแล้วผมเจอเมนูเนี่ยต่อให้ผมอยากกินอะไรผมก็จะเลือกเมนูนี้ครับซึ่งไอเมนูนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ร้านฮาจิบังที่อยู่ในห้างอ่ะมันคือเมนูนี้ครับทุกคนนี่มันคือเมนูนี้มันคือ ซารุราเมนครับเป็นบะหมี่เย็นของญี่ปุ่นเว้ยถ้าเกิดผมไปร้านฮาจิบังอ่ะมันจะมีเมนูเดียวที่ผมสั่งครับผมจะสั่งเป็นเซตนี้ครับทุกคนเกี๊ยวซ่าซารุเซตครับก็คือมันจะมีบะหมี่เย็น1เซตครับแล้วก็มีแบบเกี๊ยวซ่ามาให้อะไรเงี้ยและที่สำคัญนะครับทุกคนเราต้องติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับเราต้องเพิ่มเส้นด้วยเพราะว่าถ้าไม่เพิ่มเส้นเนี่ยไม่อิ่มครับให้น้อยเกินอ่ะก็เดี๋ยวสั่งก่อนละกันเดี๋ยวมาดูกันครับ เฮ้ย มาครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเกี๊ยวซ่าซาลูเซต in the Caribbean of the Excalibur in the sky of the sun in the sea เนี่ยก็มาถึงเราไปที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเดี๋ยวสอนวิธีกินนี่เดี๋ยวสอนวิธีกินเริ่มจากนี้ก่อนละกันกล่องนี้จะเป็นเกี๊ยวซ่านะครับเกี๊ยวซ่าก็เป็นเกี๊ยวซ่าทั่วไปนะครับไม่มีอะไรมาก อร่อยแล้วก็อันนี้เป็นซอสเกี๊ยวซ่าเก็บไว้ก่อนอันเนี้ยทีเด็ดใครยังไม่เคยกินนะผมขอแนะนำคุณต้องลองว่ะคือมันอร่อยมากแต่ไอเมนูเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้อร่อยไม่ได้แซ่บเหมือนพวกแบบส้มตำปาปายาคือมันไม่ได้แบบมีรสชาติแบบแซ่บๆแบบนั้นอะแต่ไอเมนูเนี่ยมันจะแบบรสชาติออกเค็มๆครับแต่มันอร่อยจริงทุกคนมันอร่อยมากเนี่ยวิธีกินนะครับกินอย่างนี้อ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งครับทุกคนคือไอบะหมี่เนี่ยเดี๋ยวหลายคนถามพี่เป็ดแล้วมันเมนูเย็นยังไงวะคือไอบะหมี่เนี่ยครับทุกคนมันเย็นนะมันเย็นนะมันเย็นมากทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับทุกคนนี่อันนี้จะเป็นกูก็เรียกไม่ถูกว่าคืออะไรแต่เอาง่ายๆมันต้องใส่ในเนี่ยน้ำซอสน้ำซอสละกันเราเทเป็นอย่างนี้เลยครับวิธีนะครับเทไปเลยครับ แล้วก็จะมีเป็นแบบสาหร่ายนะครับแล้วก็อะไรไม่รู้ครับขาวๆแต่อร่อยแล้วก็มีวาซาบิแต่วาซาบิผมไม่กิน แล้วก็จะมีพวกแบบต้นหอมแบบซอยๆนี่ครับเราก็จะทำการเอาพวกเนี่ยครับใส่เข้าไปหมดครับใส่นะไม่ใส่ไม่อร่อยทุกคน สาหร่ายใส่เข้าไป แล้วผมมีอะไรเล่าให้ฟังทุกคนแต่ขอกินก่อนวิธีกินนะครับง่ายๆนะครับอันดับแรกเราตักเส้นมาถ้ากินที่ร้านนี้เส้นแบบมันไม่ติดกันนะแต่นี้เส้นติดกันนะวิธีกินนะครับเอาเส้นมาครับจุ่มเข้าไปในนี้นี่จุ่มไปเลยเอาเส้นจุ่มเข้าไปครับเนี่ยน่ากินป่ะแล้วก็เข้าปากครับ ฟินมากผมบอกเลยนะว่าไอ้บะหมี่เย็นเนี่ยจริงๆเนี่ยร้านอาหารญี่ปุ่นหลายๆร้านมีขายนะครับแต่ว่าผมลองกินมาหมดแล้วทุกร้านครับไม่มีร้านไหนสู้ของฮาจิบังได้อันนี้บอกก่อนเขาไม่ได้จ่ายกูนะเขาไม่ได้จ่ายนะครับผมลองกินหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นแบบร้านแพงๆร้านโอมากาเสะร้านนู่นร้านนี่ร้านนั่นไม่มีร้านไหนสู้ฮาจิบังได้ครับคือน้ำซอสของฮาจิบังอันนี้มันอร่อยครับมันแบบไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรแต่มันอร่อยอ่ะ กับแก้มต้องแบบมีกงมีเกี๊ยวครับจริงๆเนี่ยมีซอสนะแต่ว่าผมไม่ใส่ซอสครับผมชอบเอามาจิ้มมันเนี่ยอร่อยสัตว์มันก็มีโค้กอะ จริงๆทุกคนไอเมนูเนี่ยผมมีความหลังอยู่ครับสมัยม.ปลายอ่ะผมได้เงินไปโรงเรียนวันละ100ครับทุกคนแล้วแบบเวลาผมไปห้างอ่ะจะมี2อย่างที่ผมกินเว้ยถ้าเกิดเป็นพวกปิ้งย่างเนี่ยผมจะไปกินบาร์บีคอนครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกแบบอาหารที่แบบกินเป็นจานๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่พวกแก๊งผมอ่ะจะไปเข้าฮาจิบังกันครับเพราะว่าราคามันไม่ค่อยแพงครับในฮาจิบังอ่ะมันราคาแบบ100อะไรเงี้ยร้านอื่นมันแบบ200 300อะไรเงี้ยแบบไม่มีตังค์ตอนนั้นอ่ะเลยค่อนข้างแบบผูกพันกับฮาจิบังครับ แล้วทุกคนเชื่อป่ะเวลาที่แบบผมกับกลุ่มเพื่อนอ่ะเข้าฮาจิบังกันเนี่ยสมมติไปกัน10คนอ่ะ8คนจะสั่งไอ้เซ็ตเนี่ยมากินอ่ะคือแบบไม่รู้ทำไมเว้ยแก๊งผมชอบกินอันเนี้ยมากอ่ะ ไออาร์มมึงดูอยู่ไว้อาร์มมึงเป็นไงบ้างไอ้อาร์มมึงเลิกติดบอลอย่างว่าอาร์มเพื่อนมึงเลิกเลยนะเพื่อนมึงกลับมาทำงานเหมือนคนปกติเออกูรอมึงอยู่นะเว้ยอาร์มกูไม่รู้ว่าตอนนี้มึงเป็นตายร้ายดียังไงอ่ะแต่กูคิดถึงมึงเว้ยฮาจิบังร่วมสาบานเพื่อน เอาครับทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามื้อต่อไปเนี่ยอาหารเย็นของเราเนี่ยจะเป็นยังไงรอดูกันเลยครับกินก่อนอร่อย โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาสำหรับมื้อตอนบ่ายแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ยผมได้ไปทำการค้นหาแล้วครับมันแบบมีเมนูอะไรแบบเฟี้ยวๆเหมาะคนคูลๆอย่างเราบ้างไปเจอเมนูหนึ่งครับทุกคนซึ่งไอเมนูเนี่ยเป็นอาหารเกาหลีครับทุกคนนี่ครับทุกคนมันคืออันนี้ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นเกาหลีครับอันนี้ผมเคยเห็นในซีรีส์นะที่เป็นแบบมีน้ำแข็งอะเป็นน้ำแข็งเลยนะมีน้ำแข็งอยู่ในก๋วยเตี๋ยวเลยอะเอาเมนูนี้แหละเพราะว่าเมนูเนี่ยบอกกับคนอย่างผมครับอย่างที่น้องๆรู้กันนะครับถึงหน้าพี่อะโคราชแต่สัญชาติพี่โคเรียจบปะครับไอแม่ย้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ก๋วยเตี๋ยวเย็นเกาหลีกินคู่กิมจิเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะเหมือนแบบในซีรีส์ที่เรากินหรือเปล่าแล้วไอเมนูเนี่ยครับทุกคนก็ราคาพอๆกับนี่เลยนะไอซารุราเมนตอนเช้าอ่ะอันนี้ราคาเท่านี้ครับ149 บาทอ่ะก็สั่งก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง เฮ้ยโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเย็นเกาหลีมาถึงเราเรียบร้อยแล้วครับเอ้ยบังเอิญมากครับทุกคนเมื่อตอนเช้าเป็นของญี่ปุ่นใช่ไหมอันนี้มาเกาหลีแล้วมื้อต่อไปเอาประเทศอะไรดีวะอ่ะก็นี่คือหน้าตาของบะหมี่เย็นเกาหลีนะครับแล้วก็นี่จะมีน้ำซุปนะครับเย็นไม่เย็นมึงดูเนี่ยไอขึ้นเลยเนี่ยดูเดี๋ยวลองหยิบเส้นไหมเส้นค่อนข้างแบบไม่เหนียวอ่ะโอเคนะดูดิเป็นชิ้นเป็นแบบนี้ได้เลยอ่ะ บะหมี่เขามีรสชาติครับทุกคนมันไม่ได้แป้งธรรมดา เส้นเขามีรสชาติแล้วเส้นเย็นด้วยนะเย็นมากเย็นเลยเย็นกว่าไอซารุราเมนอีกแล้วจริงนะครับทุกคนไออาหารเกาหลีเนี่ยก็เป็นอาหารอีกชาติหนึ่งนะที่ผมอ่ะชอบกินมากคือคนไทยส่วนใหญ่ที่ผมรู้จักอ่ะชอบไปเที่ยวอยู่2ประเทศไว้ทุกคนไม่เกาหลีก็ญี่ปุ่นอันนี้จริงๆนะคือแบบคนส่วนใหญ่ที่รู้จักอ่ะคือเวลาปีใหม่เห็นนะคนไปเที่ยวอยู่2ประเทศเนี่ยไม่เกาหลีก็ญี่ปุ่นนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดถามส่วนตัวผมเนี่ยที่แบบผมไปเที่ยวมานะระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบเกาหลีมากกว่าคือผมรู้สึกว่าอาหารเกาหลีอ่ะมันถูกปากผมมากกว่าคือผมรู้สึกว่าอาหารญี่ปุ่นอ่ะมันแบบมันไม่ใช่สไตล์ผมเท่าไหร่ครับทุกคนคือมันอร่อยไหมมันอร่อยเว้ยแต่ว่าพอกินไปแบบนานๆอะไรเงี้ยมันจะเบื่อแต่อาหารเกาหลีเนี่ยมันมีหลายรสชาติครับและที่สำคัญเนี่ยที่เกาหลีอ่ะร้านข้างทางที่เป็นสตรีทฟู้ดอ่ะโคตรอร่อยถูกด้วยผมจำได้โคตรถูกจริงๆอ่ะผมอยากไปถ่ายคลิปที่ต่างประเทศนะอยากไปแบบเกาหลีอยากแบบไปเกียนที่แบบต่างประเทศอ่ะแต่ว่าช่วงนี้มันโควิดครับทุกคนก็เดี๋ยวโควิดหายเดี๋ยวผมจะแบบไปเกียนที่ต่างประเทศโชว์ทุกคนละกันแต่ว่าเรามาที่นี่กันครับทุกคนนี่เรามาดูอันนี้นี่ครับทุกคนนี่ก็คือเป็นบะหมี่เย็นของเกาหลีนะครับตัวเส้นเนี่ยคล้ายๆเส้นของญี่ปุ่นนะคล้ายๆกันแต่แค่แบบญี่ปุ่นเนี่ยมันแบบมันติดกันเกินไปแต่เกาหลีเนี่ยมันแบบหรืออาจจะเป็นเพราะมันอยู่ในน้ำก็ได้มันเลยแบบไม่ติดกันไม่มีเนื้อนะมีแต่ผักครับมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองกินกันเดี๋ยวลองชิมน้ำก่อนเมนูนี้ผมยังไม่เคยกินนะ เปรี้ยวๆเค็มๆครับเดี๋ยวลองแบบชิมตอนกินกับเส้น คือพอกินกับเส้นเนี่ยอร่อยครับ กินกับเส้นเนี่ยอร่อยครับแต่ว่าถ้าซดน้ำอย่างเดียวอะเลี่ยนๆแบบเราอาจจะไม่ชินป่ะที่สำคัญเนี่ยโคตรเย็นเย็นแบบอันนี้คือเย็นเลยอะเย็นเหมือนเขาไปแช่ตู้เย็นมาอันเนี่ย แล้วก็อันนี้ผมสั่งจากร้านไหนก็จำไม่ได้เหมือนกันบะหมี่เย็นเกาหลีเดี๋ยวขึ้นลองได้ครับอร่อยดีเดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอทีหนึ่งมื้อดึกแต่มื้อดึกเนี่ยทุกคนเอาจริงป่ะผมยังคิดไม่ออกเลยเว้ยว่าจะกินเมนูอะไรดีไม่อยากกินเมนูต่างประเทศแล้วอยากกินแบบของไทยมั่งอ่ะก็เดี๋ยวเจอกันตอนดึกๆครับขอตัวไป search ด่วนเจอกัน โอเคครับผมทุกคนก็กลับสวัสดีสวีดัตวัยรุ่นสมไกกุงกิ่งสมกิงกุงไก่สนะน้องกองแกงมาน้องมาแดงมานังมับตอนกลางคืนกันอีกรอบนึงนะครับตอนนี้นะครับทุกคนก็เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าแล้วครับคือจริงๆเนี่ยตอนเนี้ยร้านอาหารเนี่ยมันปิดหมดแล้วแต่ว่าผมเนี่ยได้ทำการสั่งอาหารมาไว้รอเรียบร้อยแล้วครับคือผมเนี่ยสั่งมาตั้งแต่ประมาณทุ่มนึงครับนี่เดี๋ยวให้ดูว่าผมสั่งอะไรมานี่นะครับอันนี้เป็นเมนูเย็นอีกเมนูนึงนะนี่คือราคาของเมนูนี้นะครับ146 บาทคือหลังจากที่ผมกินมื้อ2ไปเนี่ยผมก็ได้ทำการไป search ดูครับว่าแบบเนี่ยบนโลกเราเนี่ยมันมีเมนูอะไรที่เป็นแบบเมนูเย็นๆอีกไหมอาหารไทยที่เป็นเมนูเย็นเนี่ยน้อยมากครับจนผมไปเจอเมนูนี้มาครับทุกคนซุปสีแบบนี้นะมีชื่อว่าซุปเย็นนะครับมันเป็นอาหารของพวกแบบทางยุโรปน่าจะใช่คือถ้าเอาจริงเนี่ยผมก็ไม่เคยกินหรอกครับเมนูเนี่ยแต่ว่าเท่าที่แบบไปหาข้อมูลดูมาเนี่ยเขาบอกว่าไอเนี่ยไอซุปเย็นเนี่ยมันจะเป็นอาหารที่แบบเวลามีพวกแบบงานเลี้ยงแบบหรูๆอะไรเงี้ยมันจะมีเมนูนี้เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยเว้ยซุปเย็นแล้วก็นี่ครับทุกคนไอซุปเย็นเนี่ยมันให้นี่มาครับเป็นขนมปังนะครับนี่เป็นขนมปัง ปิ้งทั่วไปครับน่าจะมากินอย่างนี้เดี๋ยวลองแกะก่อนนี่ครับทุกคนหน้าตาซุปเป็นแบบนี้นะครับออกสีออกส้มๆครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันแต่คือกลิ่นแรงมากอ่ะ กลิ่นแบบพวกผักอะกลิ่นเหมือนพวกแบบผักผลไม้ทุกคนแบบมาปั่นรวมกันอะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับทุกคนซุปเย็น มันคืออะไรวะต้องมีแตงกวามันมีรสชาติแตงกวาอยู่ครับ รสชาติออกเปรี้ยวๆครับแล้วก็เหมือนจะมีแครอทครับทุกคนเหมือนจะมีนะแต่แตงกวาชัดมากรสชาติแบบเปรี้ยวเหมือนแตงกวาเลยครับมะเขือเทศมีไหมอาจจะมีลองกินขนมปังดิ ขนมปังโอเคครับนี่ไงมีมะเขือเทศกูว่าแล้วมีมะเขือเทศจริงนี่ทุกคน เอาง่ายครับทุกคนเอาผักมาปั่นรวมกันครับผมว่า feel นั้น hardcore ไปอาหารสไตล์ฝรั่งอะครับทุกคนแต่ว่าสำหรับผมแบบผมอาจจะเข้าไม่ถึงเท่าไหร่ครับทุกคนคือถามว่ากินได้ไหมกินได้นะกินได้ก็กินได้ก็ไม่ได้แย่แต่ว่ากินส้มตำดีกว่า อันนี้ผมบอกก่อนนะครับทุกคนผมเป็นคนที่กินผักได้นะผมไม่ใช่เด็กไม่กินผักนะแต่ว่าอันเนี้ยมันดูแบบเข้าไม่ถึงเอางี้ดีกว่าผมเข้าไม่ถึงมันแบบมัน hardcore เกินไปสำหรับผมอ่ะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับส่วนใครที่ชอบกินผักเนี่ยผมก็แนะนำให้ซื้อมาลองนะเพราะว่าก็อร่อยนะอ่ะเข้ามาดูสำหรับ challenge กินอาหารเย็น 24 ชั่วโมงเนี่ยก็ขอจบเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดให้ผมเลือกนะว่าวันเนี้ย3เมนูเนี่ยผมชอบเมนูไหนสุด เอาจริงผมชอบไอ้เมนูแรกนะไอ้ซารุราเมนนะครับของร้านฮาจิบังอย่างที่บอกเขาไม่ได้จ่ายคือชอบจริงๆคือชอบคืออันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะไอ้บะหมี่เย็นของฮาจิบังอ่ะของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันกินง่ายครับแต่มันคือแบบบะหมี่แห้งที่จิ้มซอสแล้วก็แบบกินเข้าไปอะไรเงี้ยแต่ไอ้แบบบะหมี่เย็นของเกาหลีอ่ะมันมีน้ำซุปไว้ทุกคนแล้วแบบแล้วเขาจะว่าเราเป็นคนไทยอ่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปอะไรก็ตามอ่ะคือเราซดมันเพื่อแบบคล่องคอเข้าใจว่า get ป่ะแบบไปกินข้าวมันไก่อ่ะแล้วแบบมีน้ำซุปร้อนๆอะไรเงี้ยแล้วซดเข้าไปมันรู้สึกก็แบบคอเราแบบมันสะอาดขึ้นอ่ะมันแบบมันคล่องอ่ะทุกคนเข้าใจไปแหม่ย้อยอ่ะครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยแบบมีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจอะไรเงี้ยอยากให้ผมลองทำก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับถ้าเกิดแบบคอนเทนต์ไหนเนี่ยน่าสนใจแล้วก็ใช้เงินไม่เยอะแล้วก็แบบถ่ายง่ายๆไม่ต้องออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยก็ผมจะทำให้ทุกคนดูแล้วนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไม่ว่าม้าจะเดินแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่า ลาอยู่นะ เฮ้ไม่ใช่ลาไปนู่นเฮ้ไม่ใช่ลาไปนี่ไม่ใช่เฮ้ลาไปก่อนไม่ใช่เฮ้ถูกแล้วเฮ้